สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแคทก็ มาล้างรถนะคะ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ มียูทูบเบอร์นะคะ ชื่อดังนะคะ มาล้างให้ด้วยนะคะ โอ้โห แบบ
ไม่หรอกมันเข้าใจเลือกหาจังหวะมา
ทั้งหล่อทั้งใจดีนะคะ
ไอ้ ล้างรถทดสอบอยู่ไงมันเอามาจอดไม่ล้างจะสงสาร
ขอบคุณนะคะพี่ต่ายหล่อแล้วยังใจดีแล้วก็มาล้างรถช่วยด้วยนะคะสำหรับพี่ต่ายนะคะยูทูบเบอร์ชื่อดังนะคะ ในช่อง อะไรนะพี่ต่าย
เซลล์ต่ายสายฮาเปลี่ยนชื่อช่องแล้วเว้ย
เซลต่ายหลายฮะ <laughs> เซลต่ายสายฮานะคะ ซึ่งมีผู้ติดตามเป็นแสนเลยนะคะ
ยังไม่ถึง
<laughs> เดี๋ยวก็ถึงนะคะ ฝาก FC พี่ต่ายนะคะ มาติดตามช่องเซลแคทด้วยนะคะ
แต่ว่าไอ้ตรงนี้มันก็ดีเวลาที่ เราล้างรถใช่ไหมเราก็เหยียบได้เราก็เหยียบเนี่ยได้ มันก็ไปถึงนี้ได้
เห็นไหม แบบเชี่ยวชาญมากนะคะ เพราะว่าเป็นเด็กคาแคร์เก่านะคะ ดูดีอ่ะ ไม่ว่าจะล้างแบบ ท่วงท่าไหนนะคะ ก็ดูดีนะคะ
ดูสายยางซะก่อน ออกทุกรู
<laughs> วันนี้นะคะ อากาศก็แบบฝนตกนะคะ ชุ่มฉ่ำ
อันนี้เราก็ฉีดไว้ไม่ให้มันแห้งเฉยๆแล้วก็จะเช็ด
ใช่ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันนะคะ ว่าเป็นรุ่นไหนนะคะ นี่นะคะ เราก็มาพร้อมกับสุดหล่อนะคะ ทั้งสองคนเลยนะคะ อันนี้ก็สุดหล่อคนล้างรถนะคะ ก็สุดหล่ออีกหนึ่งคันนะคะ ก็เป็นเจ้า FRR 210 แรงม้านะคะ
อ๋อ
แล้วก็วันนี้มีผู้ช่วยนะคะ มาล้างรถนะคะ คือพี่ต่ายนะคะ เซลต่ายสายฮานะคะ ยูทูบเบอร์ชื่อดังนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรถคันนี้นะคะ คันนี้นะคะก็เป็น FRR Max Talk นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นพิเศษนะคะ รุ่นที่อัตราโทษเฟืองท้ายนะคะ ที่อยู่ในรอบช้านะคะ ซึ่งเหมาะกับ งานสมบุกสมบันนะคะ งานลุยบ่อดินโดยเฉพาะนะคะ นี่ค่ะ คันนี้ก็ต่อเป็น กระบะดำนะคะ คอกรั้ว2เส้นค่ะ นี่นะคะ แต่งแบบไม่มีใครเหมือนนะคะ ก็จะใส่หมวกด้วยนะคะ ปกติเราก็จะไม่ค่อยเห็นรถ ดำนะคะ กระบะดำนะคะ แต่งแบบนี้นะคะ ก็คือ ก็แปลกๆแปลกตาไปอีกแบบนะคะ ก็ดูดีไปอีกแบบเนาะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ความชอบของคนเราแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็เป็น กระบะเหล็กดำนะคะ คอกรั้ว2เส้นค่ะ ก็ แรปสีเป็นสีน้ำเงินนะคะ ใส่ที่ครอบ ดุมล้อสีแบบ สีชมพูแบบแจ่มมากเลยนะคะสำหรับคันนี้ อากาศวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะฝนตกเพิ่งเสร็จนะเพิ่งหยุดนะคะฝนตกเพิ่งหยุด ก็มาล้างรถกัน เพื่อที่จะเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันนะคะของส่วนมากนะคะเขาจะ มองว่าคันนี้นะคะแบบเหมือนน้องปลาดุกนะคะ เพราะว่ามีใส่หมวกแล้วก็จะมีแบบหัวหัวเหมือนปลาดุก <laughs> แต่น้องก็น่ารักนะ น้องน่ารัก คนล้างรถก็น่ารักนะคะ
แคทตอนขึ้นรถไปแคทเอาผ้าผืนใหญ่ไปเลยนะผ้าตรงเนี้ย
<laughs>
อันใหญ่ๆนะ แล้วก็ไปจอดไว้ฝั่งรอพอแหละจอดไว้คันแรกเลย
ได้ เดี๋ยวไปเช็ด นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าใหม่เลยนะคะของ New FRR 2022 นะคะ ก็ หน้าใหม่ กระจังหน้าเป็นสี Matte Silver นะคะ แล้วก็ไฟชุดไฟก็เป็น LED ทั้งหมดเลยนะคะ ไฟต่ำไฟสูง ไฟหรี่ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะอยากได้ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงหน้าฝนเราก็สามารถที่จะสั่งจองรถไว้นะคะรถดำดินเหมือนคันนี้นะคะ ก็ใช้เวลาต่อตัวถัง 1-2 เดือนเลย ถ้าใครมี plan นะคะที่อยากจะใช้ในช่วงปลายปีนะคะ ก็ควรที่จะวางแผนนะคะในการซื้อรถไว้ได้แล้วนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้นะคะเราก็ทางอู่นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะต่อตัวถังค่อนข้างนานนะคะ ก็แนะนำนะคะให้ลูกค้านะคะ สั่งจองไว้ได้เลยนะคะ หมดหน้าฝนนะคะ ปลายปีก็สามารถใช้รถ ได้เลยนะคะ รอรถแบบใจเย็นๆนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็ราคาคร่าวๆนะคะ อยู่ที่ประมาณ1.7 ล้านนะคะ รวม ต่อดัมนะคะ สำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ การผ่อนดาวน์นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามเซลล์แคทได้นะคะ หรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะคะ ที่ เบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะ เป็นเบอร์ของเซลล์แคทเองนะคะ 0947966961 ค่ะ
เหมือนใจเราเลย จากสวิตเซอร์แลนด์
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเซลล์แคทขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ